อ่าสวัสดีครับผม วันนี้มาอยู่กับ ไอ้คูโบต้าครับ ดี ซี ร้อยห้า X ครับ คันเก่าคันเดิมครับห่างหายกันไปโดนครับผม วันนี้ครับมาพ้อกันครับ วันนี้ได้เอาคันร้อยสิบห้ามาใส่ครับ อีก คันหนึ่งอยู่บ้านเจ้าของครับ คันนั้นจะไปกับรถใหญ่ครับคันนี้ว่า กับร้อยเอาร้อยสิบห้ามากับรถ ร้อยห้าครับ ที่บ้าน หนองหินนาหอมครับโซนนี้ครับ ห่างหายกันไปโดนอีหลีครับกับคันนี้บ่ค่อยลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง มามื้อนี้มาพ้อกันแล้วจัดคลิป จัดไปครับ หนึ่งคลิป ร้อยห้าตู้แอร์ครับคันนี้มีแอร์ครับ เย็นสบายครับคันนี้ ข้าวโพดปลูกเป็นไร่ขวางครับบ่ได้ปลูกทางยาวครับตอนนี้รถเป็นรถเกี่ยวแบบเกี่ยว บ่ถือข้องวันไหนครับ แต่ก็พอไปได้ครับ ตรงนี้ก็ประมาณหกไร่ครับ ตอนนี้ได้ไปแล้วประมาณสี่ตัน ห้าร้อยโลครับ ความจุของถังอุ้มคันนี้อยู่ที่หนึ่งพันเจ็ดร้อยโลครับ ตอนนี้ได้ไปแล้วสองอุ้ม สามอุ้มครับอุ้มสามบ่เต็มครับ นี่ครับธรรมดาลองลองลองจะไปไล่นี่ครับ แต่เกี่ยว เกี่ยวตัดล่องครับ คันนี้ยอดทะลุไปแล้วครับสามร้อยไร่ครับ ทะลุไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบมีนาครับสามร้อยไร่ จากมีนามาฮอดมื้อนี้ น่าจะถึงสี่ร้อยแล้วครับ คันนี้เริ่มเกี่ยวตั้งแต่ กุมภาครับ เกี่ยวข้าวโพดไร่ครับ แล้วตอนนี้เป็นข้าวโพดหลังนาครับ สี่ร้อยไร่นี่ ใบมากครับ ข้าวโพดเป็นพัน สามศูนย์สามครับ คันนี้มีคนตามเก็บฝักครับฝักที่เหี่ยออกล้นออก เดี๋ยวคนตามเก็บมาเก็บครับ นี่ครับขันเกี่ยวตามไร่นี่มันก็ เหมือนจะไหวครับ ข้าวโพดนี่จะจะไอ้ค่ายกว่าเขาครับ พันกลัวครับพันแสบๆครับ ช่วงล่างยังใหม่ๆครับ ใส่อีกยาวครับ โอ้ อ่าเบิ่งกันไปครับผม ปีที่แล้ว ช่วงนี้ น้ำหนักอยู่ที่เจ็ดตันครับปีนี้สิทะลุเป้าบ่ครับ อ่าเต็มแล้วครับ อ่าไปเอาหกล้อครับ อ่ามา รอเทแล้วครับ อ่า ถอย ดากตำ ไอ้ ดินข้างหลังเลยครับ ยกขึ้นอีกได้ปะ เตรียมอุ้ม สามอุ้มไปแล้วครับ สามอุ้มนี่ครับอีกอุ้มหนึ่งอ่ะบ่เต็มครับ ใส่อุ้มนี้แล้วน่าจะประมาณหกตันหกตันแล้วครับตอนนี้ ระบบช่วงล่างเป็นระบบแบบ ยกสูงได้ครับ ถือว่าพัฒนา มาดีครับ นะครับเกี่ยว มองหันครับ แล้วก็มางานนี่ครับหกไร่ครับประมาณหกไร่ครับ เดี๋ยวขึ้นเบิ้งข้างบนครับ โอ้ เมล็ดสวยครับ มีแกนนิดนึงครับผม นี่ครับพื้นที่เกี่ยวมือนี่ครับ ให้นี่แล้วก็ให้ให้นั่นหน่อยๆครับแล้วก็มานี่ครับ น่าจะมีแล้วประมาณหกหกเจ็ดตันแล้วครับ หกตันแล้วครับข้าวโพดตอนนี้ คาดการณ์ว่าความชื้นข้าวโพดตอนนี้นี่น่าจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ความชื้น เป็นข้าวโพดยังบ่แห้งดีปานใดครับ ราคาเก้าบาทสิบตังค์ครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ รถเกี่ยวเกี่ยวไร่หกร้อยครับ มีคนเก็บฝักให้พร้อม ส่วนรถลากข้าวโพดของผมเกี่ยวไร่ ลากอยู่ที่ตันละสองร้อยครับ ตันละสองร้อยเข้าไปได้น้ำ ล้านล้านรับซื้ออีกครับ ตันละห้าสิบบาทครับ เป็นสองร้อยห้าสิบครับ เดี๋ยวมีมีคลิป เดี๋ยวผมผมจะลงคลิปแบบ สรุปคร่าวๆให้ฟังครับว่า ที่ลากข้าวโพดมาผมได้จักตันแล้ว แต่แน่ๆตอนนี้บ่หลุดสามร้อยห้าสิบตันแล้วครับ ถือว่าหมานครับปีนี้ ได้พอประมาณครับ หอยเรียบร้อยครับ รถลากผมมือหนึ่งได้อยู่ สิบสามตันครับสิบสี่ตันครับ แบ่งเป็นสองเที่ยวครับต่อมือสิบสามถึงสิบห้าตัน โดยประมาณครับสองคันกับ ราวๆสามสิบตันครับมือหนึ่ง ยกสุดแล้วครับ ความสูงได้ซ้ำนี้ครับ อ่า ย่อตัวลงแล้วครับรถ ว่าหันยกยกยกตัวสูงขึ้นครับ ตอนนี้ย่อตัวลง อ่า เดี๋ยวพูดละครับ เกี่ยวแล้วจังสีสรุปว่าได้จักตันครับผม ฝากคลิปไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับผม